มาม่วนกัน
จะมาม่วนกันนะครับ
จะมาม่วนกันค่ะ
เป็นการไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะครับเป็นเทื่อทำบิด
ค่ะ ค่ะเป็นเทื่อทำบิดเป็นเทื่อแรกเทื่อแรกอ่า
เทื่อทำบิดเลยเป็นเทื่อแรกนะครับของการไลฟ์สดเกี่ยวกับ
ค่ะ
ไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเฮา
เออไทยพวนบ้านหัดเซียว
เมื่อนี้เฮาครับภาษาพัดหมาขวาผู้ช่วยนักการศึกษาเทศบาลต้นหาดเสี้ยวครับ
อืม อ่า เฮาครูแดงเนอร์วรีวรรณขนมนุชข้าราชการบำนาญเกษียณแล้วค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับได้ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับกับรายการเฮาซื่อรายการว่า
ค่ะ เป็นพิธีกร จุ๊มม่วนๆ พวนหาดเสี้ยว
แมนครับหามาม่วนกันนะครับกับจุ๊มม่วนครับซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันเป็นการเฉพาะกิจนะครับเป็นการ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
ตั้งต้นขึ้นมาจากสภาวัฒนธรรมตำบล
เออเทื่อทำบิดเทื่อแรก
ตั้งต้นจากสภาวัฒนธรรมตำบลหาดเสี้ยวนะครับนำโดยท่านประธานสภาวัฒนธรรมอาจารย์วินยูรังสีพุทธาภรณ์และท่านชูชาติอุทชิตที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการประสานงานเกี่ยวกับถ่ายทอดมื้อนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
และตลอดจนหมู่อ้ายหมู่น้องอ้อมข้างอ้อมแอมหมู่เฮานี้นะครับมาซ้อยกัน
ค่ะ มาซอยกันเนาะเออมาลมกัน
มาลมกันนะครับ ที่สำคัญครับมื้อนี้ ครูแดงมีหังมาฝากบ่
อ๋อมีสิมี
มีหังมีหัง
แปดไผใดก็อย่าว่ากันเด้อ
มา
มีถุงยามน้อยๆเป็นผลงานของผู้น้อย นี่ <laughs> นี่
ผู้น้อยใจพวนมันเฮาเด้อเนาะ
เออผู้น้อยบรรเทาค่ะ นี่แหละนี่แหละ
เอ๊ะอยากได้ทักอย่างเหนือเนาะผงอันนี้เนี่ย
โอ้ อ่ะบอกเพิ่นดูเจ๊จะเหงอจะได้
ง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกเมื่อเจ้าเข้ามาปุ๊บกดแชร์ของเขาก่อน
อ่า อ่ากดแชร์กดแชร์
กดแชร์ กดแชร์พอกดแชร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอบางคนลังรูดก็รูด3นิ้วบางคนก็กดข้างบางคนก็เคาะหน้าแล้วแต่พอแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วหวานหมู่สื่อเจ้าเนี่ย
เออ อ่า อ่า
ส่งข้อความเข้ามาทางหน้าเพจ
อืมส่งข้อความเข้ามาเลย
หังสภาวัฒนธรรม
สภาวัฒนธรรมหาดเสียวจ้ะ
เฮาหน้าเพจท่านเลยนะครับแคปหน้าจอส่งมานะครับพอช่วงสุดท้ายรายการคุณเขากี่รางวัลเธอกี่รางวัล
ค่ะ ห้ารางวัลค่ะห้ารางวัลห้าหน่วยห้าหน่วยยังมีอีกเยอะมาก
บุ้ยเจอปั๊มตอนนี้เฮา มีห้าเบอร์ มี5หน่วยนะครับผมมี5กำลังพอดีเสิร์ฟมือถือเลยคล้องคอไปเที่ยวงามเลย
เออห้าหน่วย ค่ะ ค่ะ อ่า โอเค
นะ
ค่ะ
อ่ะ พอเขาจามนะจามหัวเรียบร้อยแล้วมาเข้าสู่ช่วงของรายละเอียดของรายการเฮานะ
อืม เออ
จุ๊มม่วนๆ พวนหาดเสี้ยวเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ส่วน
มันมีทั้งหมดมื้อนี้เขาจะหลงจุ้มกันอยู่ห้าส่วนเนาะ
5ส่วน 5ส่วน
ส่วนที่หนึ่งก็คือประวัติไทยพวนบ้านหัดเซียว
แม่นก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะพูดจักกันเนี่ยต้องรู้จักความเป็นมาเทือกเขาเหล่ากองเขาก่อน
อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
เพราะว่าของเขานี่มีหลายแค่ว่านะครับก็มีหลายตำนานหลายเรื่องราวแต่เขาก็เอาส่วนหนึ่งนะครับมา
เออ ค่ะ อืม
ตีแผ่มาเผยแผ่ให้เจ้ารู้จักกันก่อนนะครับ
อืมเนาะ
ส่วนที่สอง
ช่วงที่สองก็เป็นนิทานก้อม
เป็นยังเหนือนี่ถามกอม
วีเป็นนิทานที่สำหรับคนอายุ18อัพค่ะ
เป็นนิทาน 18 บวก
เออผู้น้อยฟังบ่ดีผู้น้อยฟังบ่ม่วน
บอพูดถึงว่าก็พอฟังได้เพราะว่าเป็นคำเว้านะคำลมภาษาบ้านเฮาเนาะก็จะเป็นภาษาของสัปปดีสีประดลน้อยหนึ่ง
เออ ค่ะ เออฟังได้ เออคำเว้าค่ะ อืม เออนั่นแหละ
อ๋อน้อยหนึ่งต้องขึ้นตามเพื่อทันถ้าขึ้นตามทันเจ้าจะโหทันทีนะฮะ
สีสันชีวิตอ่า ค่ะค่ะ
อันต่อไปครับช่วงที่3
ช่วงที่สามก็คือภาษาผวนมือละคำ
อันนี้ขาดบ่ได้เลย
เออขาดบ่ได้
คือเป็นช่วงน้อยๆแต่เป็นหัวเจือของงาน
เออมันละเนาะเพื่อ
เพราะว่าภาษาที่เขาเซอร์อยู่เนี่ยนะครับมันจะมีคำที่หลงลึกลงไปอีกคำที่แบบเอ้ยมันคือพี่หังแม่มันยังพูดจักอย่างเงี้ยคำนี้ก็มี
อืม เออ อืมก็เพื่อการอนุรักษ์ภาษาเนาะมันบ่ค่อยมีแล้วผู้น้อยปะบ่เป็นกันแล้ว
แม่น
อืม
ก็ถือว่าเขาพื้นที่นี้ใน
อืม อืม
ทางด้านผู้มีตำแหน่งนะก็คือได้รับรางวัลคือศิลปินดีเด่นจังหวัดสุโขทัยสาขาวรรณศิลป์พศ 2542นำจะเป็นเพื่ออย่างเงี้ยคอยติดตาม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออเดี๋ยวจังฟังเดี๋ยว
อ่ะอันต่อไป
ค่อยนั่น อันที่สี่ก็เสน่ห์ผวนบ้านหาดเสี้ยวเสน่
ช่วงที่สี่ โอ้ย
ห์ค่ะ เสน่ห์
คือพอเขาเสน่ห์ผลปุ๊บคือแบบโอ้โหหัวเต็มหลายเรื่องหลายราวแต่เมื่อนี้
ค่ะ อืม
พวนบ้านเฮาทวันทัเซียวเนี่ยจะเสนอพี่หัง
อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นกุยลุยซุ้มนะกับห่อข้าวดำดิน
อ่ะ เขาอย่าฟ้าเสลอหลายแม่เดี๋ยวเพื่อนจะไปติดตามแม่
เออลืมไปขอโทษเด้อ
อย่าฟ้าเสลออย่าฟ้าเสลอ
บอกอุ้ยบอกอุ้มเลยลืมไปก็ลืมไปขอ
อ่ะพอเป็นหัง
ค่ะเออ
เราค่อยมาลงรายละเอียดกันว่าเอ๊ะจะพอเข้าดำดินทานเซียวเป็นอย่างเงือกุลุยซุ้มทานเซียวเป็นจังหวะแบบเดืออย่างเงือค่อยไปฟังกันเพื่อหนึ่งและสุดท้ายปิดท้าย
ค่ะค่ะ สุดท้ายก็เสวนาค่ะลมกันหมู่ผู้เชี่ยวชาญของหมู่พวนเนี่ยลมกัน
มาจุ้มกัน
ปะกัน มาจุ่มกันค่ะ
มาลมกันว่ามาแลกเปลี่ยนกันว่าเอ๊ะทางเขานี่มีแบบนี้แบบเดืออย่างเงือ
อืม ค่ะ
ทางพวนที่อื่นนะครับที่
เออ
กว่าสาวกว่าจังหวัดนะถ้าเจ้าได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยหวานเจ้าเนี่ยมา
เออ
คอมเมนต์หรือว่ามา
อืม
ถามมา
อืม
บอกคำติชมต่างๆได้เนอะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะน้อมรับคำติชมเพราะเป็นเทื่อแรกเทื่อทวิตเนาะ
เนาะ เออ เนาะเออเออเป็นเทื่อทวีต
พอจะ มีวิหารขัดตกบกพร่องก็ขอสุมาไปน้ำนะครับ
เนาะเราจะได้รู้จักกันยิ่งขึ้นเนาะ
แม่น
25 จังหวัดนะกดไลค์กดแชร์
ครับ โอ้ย
เข้ามาหลายๆเนอะเราจะได้รู้จักกันเนาะ
ครับ แล้วก็เมื่อนี้ก็มีประธาน
เออ
กลุ่มไทยพวนจังหวัดสุโขทัยเรา
เออค่ะค่ะ
ก็มาร่วมรายการกับเขาพร้อมทางด้านผู้นำชุมชนสทผู้ใหญ่บ้านอุ้ยผู้นี้มาร่วมมือกันหลายใหญ่หลายเติบ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นผู้ใหญ่บ้านคนเดินนำแด้เอออ่ะ
อ่ะ เอาละ เกินหัวจะเอาหัวไว้ลายแล้วมาเอ๊ะ
เออเกินหัวอ่ะต่อเนาะ
มุสิโตนี้เมื่อเราจะเข้าสู่รายการนะ
เออล้มหลาย
อันดับแรกเลยนะเราจะเข้าสู่รายการกันแล้วนะครับเป็นช่วงที่หนึ่งช่วงที่นี้เป็นช่วงของ
เอออันดับแรก ค่ะ เป็นความเป็นมาของพวนบ้านหาดเสี้ยว
อ่ะ
เนาะ
เอาละครับ
ไป
ช่วงเวลานี้เขาขออนุญาตเข้าสู่ช่วงที่หนึ่งกันเลยละกันกับรายการ
ค่ะ
จุ้มม่วนๆ พวนหาดเสี้ยวกับประวัติไทยพวนครับเพื่อพระเจ้าไปรับชมรับฟังกันเลยครับช่วงที่หนึ่งครับ
ก็ สวัส